ขอบคุณค่ะ
อีหลาพี่น้องอยากฟังหลาย
ครับ
โลกของผึ้งนะ
โลกของผึ้ง
แมนโลก
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี เดี๋ยว โอ้ยเนาะพ่อมด
พ่อมอดแล้วนะบาดเด้อ
โอ้ย เล่นให้มันเข้าลูกกูร้องเนี่ยเป็นหยังซุ่มนี่กระได
ตีชิงชิงชิงสามชิงก่อน
เออ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน
สดสวดครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวนกพงศกรไปฮับมาตะกลางปลามั่นครับพี่น้อง หาเงินหาคำเลี้ยงชีพเลี้ยงปู่กับยานะครับผมถึงเรียนถึงมาล่ำน้ำพอไปน้ำนะครับจักหน่อยเพิ่นก็ไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับไปก็ค่ายลูกเสือนะครับฝากพี่น้องติดตามไม่เด้อนะครับจากว่าด่ามาจากว่าอีหยังแน่ตะเขากะสู่นะครับผมมือนี้น้องอาอายสกุณาพรมันสิได้ลองอยู่ดอก ตัวแฟนว่าจังไดนั่นพ่อรู้อยู่ว่าหนูมักเพลงนี้พี่น้องก็มักแม่นบ่ครับ เออเป็นอยากฟังอยู่นั่นเอามวนๆนะลูกเด้อ
ตัวแฟนว่าจังได้จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้เอางานบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบอหรือโตนแฟนอายก็อย่าน้องอายเด้อ
เอาอีกจักรอบดูนะ
ตัวแฟนว่าจังได้จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้เอางานบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบอหรือตอนแฟนอายก็อย่าน้องอายแน่เด้ ตัวลูกว่าจังใด จึงลอยมากินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อบอกลูกทางบ้านจังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบอ หรือเอาลุงออดบังใจ ถ้าบอหรือโตนอาอายก็ยานยาหอยแน่เด้อ
มันเป็นเพลงนี่ยุติส
เมียนไม่สดสดกำลังดังในตะกะตอก
หวี
เดี๋ยว
ยอดวิวยอดวิว5 ล้านแล้วนะพ่อเพลงนี้
เดี๋ยวอย่างพี่
พ่อไม่เคยกินมันไม่ดีต่อสุขภาพหรอกลูกเล่า
พระเยซู
ฮะ
พระเยซูมาเบิ่งพ่อดูแด้
ยังก่อน
พระเยซูมาดูพ่อหนูหน่อยค่ะ
เยซู
ตัวลูกว่าจังได
เอา
จึงลอยมากินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อบอกลูกทางบ้านจังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบอหรือเอาแม่ FC บังใจ ถ้าบอหรือโตนอาอายถ้าให้เห็นใจลูกแน่เด้อเอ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 อ
ตัวพ่อว่าจังได้ลอยคุยกับผู้สาวทุกวัน
เอ้ยเดี๋ยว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 ลอยคุยกับไผเกาะลอยคุยกับไผ
เวลาเรานั่งข้างกันลูกลอยเสียงโทรศัพท์จังได้ใส่หอดฟิล์มกันเสือกพุ่นนะ
จะลองให้มันจบ
ฮะ
จะต่อด้วยลอยยังก่อนลอยเสียโทรศัพท์ไปใส่บ่
กูที่ร้องจบในสมองกูบ่เร็วซ้ำลูก
โอ้ยลอยเสียงโทรศัพท์ไปใส่จักรต้อใช่ไหม
เอาละที่มัน
ฝากไว้นั่นไม่ไงตูแม่นบ่ก็ต้องมา
ไปขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ จากนี้ไปจนฮอดวินาทีสุดท้ายขอพี่น้องมีความสุขกับการแสดงครับมื้อนี้ลำเลืองตะก่อนทำนองขอนแก่นจบเรื่องครับ6 โมงครึ่งพี่น้องบ่หนีหมอลำเสียงวิหกกับบ่หนี7 โมงเช้าพี่น้องบ่หนีเสียงวิหกกับบ่หนีครับ
อีหลาสิขึ้นมาอีกเด้อจ้า
ลำเลืองน้องอาอายก็ขึ้นมาเหมือนขึ้นนะครับ8 โมงเช้าพี่น้องบ่หนี
เสียงวิหกกะสีบ่หนี
หนี
อยู่เป็นหมู่กันจนฮอดวินาทีสุดท้ายครับมวลซึนกันต่อกับช่วงสุดท้ายของรายการก้อนสิพ่อลำเลืองตะก่อนทำนองขอนแก่นครับ